สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้อยู่หลังบ้านพี่ชายนะคะ สวนหลังบ้าน บ้านไม้ นู่น บ้านไม้ อันนี้เป็นสวนนะคะ สวนหลังบ้านพี่ชาย กำลังจะมาหาเก็บกระเพราไปผัด นี่ธรรมชาติ บ้านอยู่ติดสุวรรณภูมิเลยค่ะ สุวรรณภูมิแอร์พอร์ต ตรงนี้หมู่บ้านไทยสมุทรนะคะ หมู่บ้านไทยสมุทร คลองบัวเกาะ เอ้ยไม่ใช่ คลองบัวเกาะ <laughs> คลองบัวเกาะ เรียกไม่ถูก นี่ เสียงไก่เสียงกบเสียงเขียด แต่ยุงเยอะไปหน่อย เดี๋ยวไปหาเก็บกระเพรากัน พี่ชายปลูกของกินเยอะแยะเลยต้นสมุนไพร นี่ เป็นสมุนไพรหลังบ้านเนาะ นี่ก็จะเป็นชะอม ชะอมแกปล่อยให้สูงเพราะแกจะตัดปักชำ ต้นนู้น ต้นนู้นปล่อยสูง นู่น เดี๋ยวแกจะตัดปักชำ มะนาวนะคะ มีมะนาวด้วย นี่ อันนี้กระเพราเดี๋ยวจะเก็บ มีโหระพา มีครบนะคะ หลังบ้าน ชม ชมไป นี่ก็กระเพราเพียบ ต้นยอ มะขามเทศ ต้นมะขาม <laughs> อันนี้ต้นกล้วย อันนี้ก็จะเป็นข่า ตะไคร้ ก็จะต้องอยู่ด้วยกัน เป็นพี่น้องกันหรือไง นี่ นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ แต่อีกฝั่งโน้นก็จะเป็น อะไรเนี่ย เลี้ยง แกกั้นเลี้ยงปลา แต่ปลาพอน้ำแห้ง ปลาตายหมด ต้นสโหน ก็ไผ่แกสั่งออนไลน์มาปลูกทั้งนั้น ฝั่งนู้นก็มีต้นมะม่วง ต้นกล้วยนี่ก็เยอะ ต้นกล้วยก็งาม วินี่เหมือนต้นอะไรวะ ต้นเงาะเหรอ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ ฝั่งนี้ก็มีมะนาว มะนาวมะพร้าว ต้นยอ โอ้โห ทุกอย่างเลย มะรุม ต้นมะรุมมีหลายต้นอยู่ อืม ตรงนี้ก็กระชาย กระชายงามมาก ดิน ดินดี ออกดอกด้วย อืม อืม ออกดอกสวย กระชาย มะกรูด นี่เป็นมัน หัวมัน หัวมัน นี่เป็นใบเนาะ ใบมัน เนี่ยเนี่ยใบเขา มันอะไรเนาะ ใครรู้จักบ้าง เนี่ย มันอะไร ใบแบบเนี้ย ใบใหญ่ มันอะไรก็ไม่รู้นะ ไปชมสวนต่อ โอ้มะม่วง มะกรูด ผักหวานบ้าน อันนั้นก็จะเป็นบ้านคนบ้านคนอื่นเขา แต่หลังบ้านตรงนี้พี่ชายแกปลูก มีตำลึงด้วย ต้นอ้อย ต้นกล้วย ว้าว นี่กะเพรามีไปทุกที่ ยี่รา อะไรนะ ผักหอมเปรย์ต้นผงชูรส คะน้าเม็กซิกัน เม็กซิโก โอ้ยยานาง โอ้ยยานาง งามๆ อื้อหือ สุดยอดจริงๆ นี่ ดูยานาง มันอีกแล้วมัน นี่ก็มัน อุ้ย อันนี้ต้นสะเดา โอ้สะเดา สอง สองสามต้นเนาะ สุดยอด สุดยอดจริงๆ พริก พริกขี้หนู อื้อหือ ตำลึง อันนั้นต้นลำไย นี่ก็จะเป็นสโหน ต้นสโหน อืม บรรยากาศสุดยอด ไก่ขัน นี่มะขามเทศ มีผักบุ้งด้วย นี่ก็สะเดาอีกแล้ว ตรงนู้นก็เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านไทยสมุทรนะคะ แต่ของเราอยู่คนละส่วนกับไทยสมุทร เราก็จะเป็น พื้นที่ที่ ต่างหาก คลองบัวเกาะ นี่ก็มะขามเทศ โอ้ย อันนี้คือ มะรุม มะรุมพี่ชายตัด ยอดอ่อนๆเลย เว้ย จิ้มน้ำพริก จิ้มน้ำพริก มีเสียงพี่ข้างบ้านทำ ต่อเติมบ้าน <laughs> นี่ มะขามเทศอีกต้นหนึ่ง ต้นย้อยใหญ่ โอ้ ผักบุ้ง ผักบุ้ง อือโอ้ยกะเพราอีกแล้วกะเพราเต็มไปหมดเลยดูสิ เดี๋ยวเก็บกะเพรา อันนี้ไป ผัดกะเพรากิน อือหือ กะเพรากะเพรา ยอดงามๆ หืม ขึ้นทั่วไปเลย ใส่กะเพราเยอะๆสุดยอดเลยอ่ะ หิวข้าวแล้ว นี่ ประมาณนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆ ก็บรรยากาศช่วงนี้มาพักบ้านพี่ชายก่อนนะคะยังไม่เสร็จธุระ ก็มาเยี่ยมอันนี้ต้น ขมิ้นเหรอทำไมเป็นอย่างนี้ อืม โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ กับบรรยากาศสวยงาม ยามเช้า